เตรียมตัวยังไงเหรอ เออขออุบไว้ก่อน เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่ process ของการคุยกับพี่แมนเรื่องเพลงเหมือนกัน
อ่าแล้วแผนของเรามันคือช่วงไหน
ยังบอกไม่ได้อะดิอันเนี้ย
ต้องมีแบบว่ากระซิบนิดนึงไหม spoil อะไรได้บ้าง spoil อะไรได้บ้างวันนี้
ก็ คือความจริงแล้วอ่ะผมก็บอกก่อนคือพี่แมนโทรมาฮะพี่แมนโทรมาบอกว่าเออมีโปรเจกต์นี้นะอยากร่วมสนุกกันไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าพอพอได้ฟังผมรู้สึกว่าเฮ้ยเออมัน มันดูสนุกอ่ะมันเป็นแบบมันเป็น playground ที่แบบให้คนได้เข้ามาสร้างสรรค์ create ผลงานเพลงจริงๆอะไรเงี้ยคือตัวเราเองก็ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มาจากสายร้องเพลงโดยตรงเนาะเราก็มาสายสายการแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้มีอันเนี้ย พี่แมนบอกว่าอ่ะไม่ต้องกลัวแล้วอีกอย่างคือพี่แมนเนี่ยคือ รู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วเคยแบบทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยใน fan meet ของหลายๆงานพี่แมนก็มาช่วย แต่ผมก็ก็เลยบอกว่า ได้พี่แมนไหนลองเราไปคุยกันดีกว่าลองคุยกันหน่อยดีกว่าก็เลยบอกว่าก็มาคุยเราสุดท้ายรู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ ดูสนุกแล้วก็ ดูลงตัวเนาะคือด้วยความที่ Projext ห้าสิบสอง Projext ห้าสิบสองนะฮะก็ออกทุกเสาร์แต่ว่าของเราหรือของน้องเบนอาจจะขอไว้ก่อน
อ่า
ว่าจะเป็นเสาร์ไหน
เขาไปเห็นแววศิลปินเราตอนไหนที่จะแบบว่าเอามาแบบตรงนี้
เขาเขาเขาอยู่กับผมทุก fan meet เลยครับ <laughs> พี่แมนอยู่กับผมได้ทุก fan meet เลยครับผมก็ ดีใจเพราะว่าหลายๆครั้งที่เราได้พี่แมนมาช่วยหรืออะไรเงี้ยคือพี่แมนเข้ามาช่วยแบบเต็มที่ทุกครั้งอะไรเงี้ยพอพี่แมนบอกว่ามีโปรเจกต์เนี้ยเราก็อยากจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ของพี่แมนเช่นกัน
จะเป็นแบบว่าสไตล์ที่เราถนัดหรือว่าจะเซอร์ไพรส์ไปเลย
กำลังจะคุยเลย <laughs> กำลังจะคุยอยู่พอดีเลยอ่ะ
เอาเอาที่เราอยากเอาที่
คือตอนนี้มี reference บ้างมีแบบแนวเพลงที่อยากทำบ้างแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอคุยกับพี่แมนก่อน
อ่าฮะ เราแบบว่าอยากออกช่วงไหน เพราะว่ามันจะมีเทศกาลทั้งอะไรด้วยไงเผื่อเราอยากจะให้มันเป็นแบบไวรัลช่วงนั้นๆอะไร
ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
เราต้องเอาความอยากมาก่อนนะอาจจะไม่ได้อย่างที่เราอยากก็ได้
นี่เดือนอะไรละเดือนมีนา
มีนานแล้ว
มีนา
มีนานก็คือเราแล้วล่ะ
กลางกลางไปปลายไหมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่ต้องลองคุยก่อนลองคุยก่อนว่าไม่รู้จะสลับอยู่ตรงไหน
แต่ถ้าสงกรานต์ก็ต้องเป็นเพลงสนุกนะ
ได้นะครับ
แต่ถ้าออกช่วงสงกรานต์หรือเทศกาลก็ต้องเป็นเพลงสนุก
สงกรานต์น่าจะไม่ทัน <laughs> สงกรานต์น่าจะไม่ทันนะฮะ
แต่ว่าปีนี้ ปีนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ปีนี้ครับผมปีนี้แน่นอนครับตามชื่อโปรเจกต์เลยครับ Project ห้าสิบสอง
เราจะมีเพลงเดียวหรือมีเยอะ
เฮ้ยเพลงเดียวเพราะว่าโปรเจกต์นี้เพลงเดียวแต่ว่าของเราอาจจะมีด้วยครับ
เฮ้ยแสดงว่านอกจาก เอ่อถ้ามีโปรเจกต์นี้แล้วปุ๊บก็ยังมีงานของเราอีกด้วย
ใช่คือทางคือทางบริษัทเองก็ก็คิดว่าจะทำเพลงอยู่แล้วเหมือนกันครับผมแล้วพออันนี้พอพี่แมนเข้ามาแล้วแบบว่าเฮ้ยดีใจจังอันนี้ก็เป็น plus ของเราเหมือนกัน
ด้วย
ใช่เพราะว่า
เป็นเหตุการณ์
ใช่เราตอนแรกก็ดูแบบเราเรากะอยากจะทำเพลงให้น้องเบนด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ่า อ่ะงั้นอัปเดตงานของเราหน่อยดีกว่าเอาที่เราคุยได้แล้วกันอ่ะ
ครับผมก็สตาร์ทอัพอวสานแล้วนะครับผมสามารถดูได้ทาง ทู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ My Stand In ตัวนายตัวแทนเร็วๆนี้ทาง ไอ ซี อี นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับเดี๋ยว เร็วๆนี้อาจจะได้เห็นอัปเดตกันครับผม เร็วๆนี้แล้วจริงๆแง่พอแล้ว
ในส่วนไหนบ้างซีรีส์เพลงละครอะไร cover อะไรบ้างของที่จะเตรียมไว้สำหรับปีนี้
ของปีนี้อะครับก็
ใช่กำลังที่กำลังจะตามมา
ก็จะมีทั้งมีซีรีส์ด้วยของเราเองครับ ทาง ไอ ซี อี นะครับตัวนายตัวแทนนะครับผม My Stand In นะครับแล้วก็ทางพี่แมนนะครับผมก็เรามี Projext ห้าสิบสองนะครับผมก็ฝากเราติดตามได้เลย ประมาณนี้ครับ
ไม่กล้าบอกไม่กล้าบอก
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเคได้ค่ะอ่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับครับ
แอบจะติดเลยอ่ะ
บอกไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม
ต้องมานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่พี่ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ